สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ วิลาก็จะพาทุกคนนะคะมา ชมวิดีโอนะคะเขาเรียกว่าอะไร วิดีโอจำลองสถานการณ์นะคะหลายคนอาจจะยังไม่เคยทราบว่า กิฟเองเนี่ยเคยบาดเจ็บที่หัวเข่านะคะในระหว่างแข่งขันแล้วก็ ต้องพักฟื้นนะคะเป็นเวลาหนึ่งปีเลยนะคะที่ที่ต้องแบบหยุดเล่นวอลเลย์บอลแล้วก็พักฟื้นนะคะ แล้วพอดีทาง มิซูโน่เนี่ยเขา เขาอยากจะทำเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวกับตัวกิฟเองว่ากว่าจะมาเป็นกัปตันกิ๊ฟวันนี้ต้องผ่านกับอะไรมาบ้างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักกีฬาหรือว่าใครที่ที่อยู่ในช่วงของอ่า ช่วงชีวิตที่แบบกำลังท้อกำลังลำบาก ให้สู้แล้วก็กลับมาเป็นตัวเราแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปและให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะคือตอนที่ที่กิฟบาดเจ็บเนี่ยตอนนั้นอ่ะ ทีมชาติไทยก็ยังไม่ได้ดังอะไรขนาดนี้นะคะแต่ว่ากิฟก็ติดทีมชาติแล้ว เจ็บหนักแล้วก็พักไปหนึ่งปีแต่ก็สามารถกลับมาเป็นกิฟในวันนี้ได้นะคะก็เลยวันนี้ มันเป็นช่วงที่ โควิด สิบเก้า กำลังระบาดด้วยนะคะก็เลยอยากจะเอาวิดีโอตัวนี้จริงๆแล้วทางมิซูโน่เนี่ยเขาทำมานานแล้วนะคะแต่กิฟอ่ะอยากจะเอาวิดีโอเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้ออยู่ในตอนนี้นะคะหรือใครบางคนที่ ประสบกับ วิกฤตนะคะก็คือช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหลายคนอาจจะมีปัญหานะคะแม้แต่ตัวกิฟเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า หลายๆอย่างที่เราทำธุรกิจไว้มันมันมันชะลอตัวลงทุกคนนะเนาะก็เลยอยากเอาวิดีโอนี้มาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันค่ะไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอ จำลองเหตุการณ์นะคะของของกัปตันกิ๊ฟนะคะที่เคย เกิดขึ้นนะคะต้องบอกว่า นั่งดูเองก็น้ำตาจะไหลนะคะขอขอบคุณ ผู้ร่วมแสดงหลักนะคะคุณพ่อคุณแม่ของกิ๊ฟเองนะคะที่มาถ่ายทำด้วยกันนะคะต้องบอกว่า เป็นเรื่องราวเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงของกิ๊ฟเลยนะคะว่ากำลังใจของกิ๊ฟที่สำคัญที่สุดเลยคือคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเรานะคะ ตอนในช่วงที่เราท้อเนี่ยบางทีเราเอาชนะใจตัวเองได้ยากแต่ว่า ถ้ามี กำลังใจหรือว่า สิ่งยึดเหนี่ยวใดที่เราจะตั้งเป้าเพื่อให้ทำเพื่อเขาเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะแล้วก็ก้าวข้ามผ่านความ ท้อได้ง่ายขึ้นนะคะก็ หลายๆคนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้ก็ขอให้คิดว่าทำเพื่อพ่อแม่ของเราทำเพื่อครอบครัวของเรานะคะเดี๋ยวยังไงถ้ามี คลิปวิดีโออะไรดีๆอีกนะคะกิ๊ฟก็จะเอามาแชร์ให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วิลาด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย